ช่วง Better to Know.
กลับมาติดตามรายการกันต่ออย่างรวดเร็วและช่วง Better to Know ของเราในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆ ของดนตรีเพราะๆแน่นอนว่าหลายๆ สัปดาห์ค่ะ เราได้นำเสนอผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ จากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องอัตตาที่มีความหลงไหลในเสียงดนตรีร่ำเรียนจะได้กลายเป็นศิลปิน หรือยังสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็เป็นศิลปินที่ชอบเป็นวัยรุ่นที่ชอบหลงไหลในเพลงพื้นบ้าน สัปดาห์นี้ก็เป็นสาวน้อยน่ารักแสนซนนะคะ ที่มีชื่อว่าน้องมิลลี่นั่นเองนะคะ น้องคนนี้เนี่ยก็เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์แล้วก็หลงไหลในเสียงของเปียโน จนล่าสุดได้กลายเป็นศิลปินมืออาชีพมาประดับวงการเพลงกันแล้วด้วย เรื่องราวของน้องมิลลี่จะเป็นยังไง น่าสนใจมากๆ ติดตามกันในช่วงนี้ได้เลยกับ Healthy Melody ค่ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Healthy Melody ครับวันนี้ก็มีน้องสาวสวยน่ารักนะครับมาคุยกับเรานะครับก็อยากจะให้น้องเขาเล่าเรื่องเส้นทางดนตรีของเขาเหมือนกันนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องมิลลี่ สิริชดาร่วมเวทีกุลนะครับน้องมิลลี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของการ เลือกเล่นดนตรีหรือว่าเลือกเข้ามาทำงานด้านดนตรีนะครับ
ก็จริงๆแล้วหนูเป็นคนจริงๆหนูเรียนเปียโนคลาสสิกมาตั้งแต่ 3ขวบครึ่งเลยค่ะคือ
อืม โอ
ตอนแรก้คือคุณแม่บังคับให้เรียนก่อนค่ะใช่ก็
ครับ
แล้วหนูก็ได้เรียนมาเรื่อยๆค่ะจน จริงๆจากโรงเรียนเก่าอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการทำกิจกรรมดนตรีอยู่แล้วแบบมีวงดนตรีแบบเล่นให้ของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าพอดีว่า
อืม
ได้ข่าวเหมือนเพื่อนนะคะมีการแบบแนะนำมาว่าเอ้ยม.4อะมีมหิดลนะมีเปิด เรียน
Pre-college
Pre-college ใช่ค่ะซึ่งเป็นแบบสายดนตรีโดยแบบโดยตรงเลยนะอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมก็มารู้ตอน
อา
รอบหนึ่งอะผ่านไปแล้วใช่ค่ะหนูก็เลยเตรียมตัวรีบสอบรอบสองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ติดเข้ามาแต่ก็เหมือนกับว่าเราเรียนคลาสสิกมาใช่ไหมคะก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆเพราะว่าอย่าง
อ๋อครับ อืม
PC ตอนนั้นมันจะมีคลาสสิกกับแจ๊สก็เลยเอ้ยงั้นลองเรียนแจ๊สดูเพราะว่าคุณแม่ก็บอกว่าเป็นคนหนูเป็นคนชอบเล่นอะไรนอกกรอบอยู่แล้ว
อาครับ
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าชอบแกะเพลงเล่นเองอะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ค่ะก็เลยเอางั้นลองเรียนเล่นแจ๊สดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เข้ามาตั้งแต่ม.4
อ๋อ อา อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ความยากลำบากล่ะเพราะว่า เด็กทุกคนเริ่มเรียนเปียโนประมาณสักโอ้3ขวบนี่ก็ถือว่าเร็วมากนะปกติแบบ6-7ขวบเริ่มเรียนเปียโน มีเด็กน้อยคนมากเลยที่ผ่านอายุ13ที่ยังเล่นเปียโนอยู่ได้สำหรับมิลลี่เนี่ยมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจหรือสิ่งที่เราชอบทำให้เราเล่นเปียโนมาได้เรื่อยๆจนในที่สุดมาสอบเข้าเรียนเอกดนตรีอะครับ
ก็จริงๆคือมันก็จะมีช่วงเวลาที่เราก็มีฟีลแบบว่าเบื่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืมอืม
ก็คือด้วยความที่ว่าคุณแม่ก็ ให้เรียนเก็บเกรดมาแบบเป็น
อ่าก็คือสอบเกรดใช่
เกรดๆเป็นระดับๆอยู่ใช่ค่ะแล้วก็รวมถึง เหมือนกับว่าพอเรา เรียนไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเออเรามีความสามารถมากขึ้นเราอยากเอาตรงเนี้ยค่ะอยากเอาไปแบบต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่า
อืม
หนูก็สมัยนั้นก็มีแบบ เออแต่งเพลงเล่นอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเราเรียนต่อไปเรื่อยๆอะมีความรู้เยอะกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะเอาไปต่อยอดได้มากกว่านี้ก็เลยโอเคงั้นเรียนต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ ครับ อืม คือความจริงพ่อแม่ก็สำคัญนะครับสังเกตว่าอย่างของน้องมิลลี่เองเหมือนกันทุกครั้งที่เราเบื่อพ่อแม่มีส่วนช่วยนะครับในการที่เป็นแรงกระตุ้นทำให้เรา มีความอดทนมากขึ้นเรารักเปียโนมากขึ้นจนในที่สุดทุกวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับได้มาเป็นนักดนตรีจริงจังนะ
ค่ะ
เส้นทางในการเข้ามาเรียนอยากให้เปรียบเทียบระหว่างการเรียนดนตรีเนี่ยนะครับที่เป็นมัธยมปลายที่เป็นดนตรีโดยเฉพาะ กับ โรงเรียนปกติแน่นอนอยู่แล้วเราอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องการเรียนมัธยมปลายโรงเรียนปกติเพราะเราเรียนดนตรีปกติ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนเอกดนตรีนะแต่อยากให้ลองจินตนาการและเปรียบเทียบดูครับว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ได้เรียนดนตรีเป็นเครื่องเอกเลยตั้งแต่ตอนเรียนม.4 5 6เนี่ยมันจะมีอะไรที่แตกต่างไหมอยากให้เล่าเส้นทางนั้นให้ฟังหน่อยอะครับ
ก็ จริงๆคนอาจจะคิดว่าเรียนสายดนตรีแบบเตรียมอุดมเนี่ยมันจะต้องมีแค่ดนตรีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่จริงๆคือเรื่องของวิชาการก็คือทางอย่างทางมหิดลก็คือจะมีเรียนควบคู่กันอยู่แล้วแต่แค่ว่าเขาจะเน้นทางด้านดนตรีมากกว่า
อืม อืม ครับ
โดยที่ โรงเรียนดนตรีสอนดนตรีก็ไม่ใช่แค่การ perform หรือการเล่นไงคะเขาก็จะมีการสอนทั้งทฤษฎีทั้งโสตอะไรเงี้ยก็คือรอบด้านน่ะค่ะถ้าจะให้เปรียบเทียบกับ
อืมครับ
โรงเรียนปกติใช่ไหมคะก็เชื่อว่าในส่วนของวิชาทางด้านดนตรียังไงก็ต้องมีเยอะกว่าอยู่แล้ว
อาใช่
แล้วก็หนูรู้สึกว่า อย่างมหิดลที่หนูเรียนมัน เขาให้เปิดโอกาสให้เราได้แสดง
อาครับ
มากกว่าโรงเรียนอื่นอาจจะทำให้เราเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่า
คือมีพื้นที่ให้เราได้แสดงออกแล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้ฝึกประสบการณ์มากกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่หนูว่าดีมากๆค่ะรวมถึงอันนี้ส่วนตัวหนูหนูรู้สึกว่าแล้วก็หลายๆคนที่เรียนหนูว่า ด้วยสภาพแวดล้อมของตัวสถานที่เรียนอะค่ะมันทำให้ มันยิ่งเสริมความแบบ มันสุนทรีย์อะค่ะด้วยความที่ตึกเองมีทั้งต้นไม้มีคือตึกมันสวยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วด้วยค่ะก็เลยทำให้บางทีอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบสบายใจที่จะมาเรียนมากกว่า
อืม
ที่อื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
สถานที่ก็เป็นส่วนช่วยในการที่ทำให้เด็กอยากจะเรียนหนังสือนะคะหนูว่า
อาใช่ครับ
ใช่
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วตั้งแต่เราเข้ามาเราเจอเพื่อนเยอะแยะมากมายเพื่อนเล่นหลายเครื่องดนตรีอยากให้เล่านิดหนึ่งว่าทำไมเรายัง หลงรักเปียโนอยู่ยังไม่อยากเปลี่ยนเครื่องแล้วเปียโนมีเสน่ห์ยังไง
ก็จริงๆคือ หนูเรียนเปียโนมาแต่เด็กเลยใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆก็มีทดลอง หนูก็เรียนกีตาร์ด้วยรวมถึงว่าอาจจะมีเรื่องเครื่องดนตรีอื่นๆหนูก็มีแบบเรียนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
เปียโนอะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องดนตรีที่ เสียงมันคือสามารถเล่นแล้วมันสามารถแบบจบได้ภายในตัวเดียวอะค่ะรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องที่ เราสามารถ เหมือนกับว่าเป็นหลายๆเครื่องดนตรีมาอยู่ในเครื่องเดียวอะค่ะซึ่งมันค่อนข้างครบในตัวของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ทั้ง range ที่มันกว้างด้วยเราสามารถเล่นทั้งแบบลายเบสหรือว่าจะเป็นเมโลดีหรือว่า
อืม
เราสามารถ accom เพื่อที่ว่าจะร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถทำได้หลากหลายรวมถึงสไตล์มันก็สามารถเล่นได้หลายสไตล์ด้วยเพราะว่าคีย์มันมีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเปียโนเป็นเครื่องที่แบบครบแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเครื่องที่เล่นแล้ว เราอินกับมันที่สุดค่ะ
ก็สุดท้ายในช่วงเนี้ยอยากให้มิลลี่ลองอธิบายแล้วก็เล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังนะว่าการเรียนดนตรีเนี่ยด้วยความที่เราเปลี่ยนสไตล์ด้วยนะจากคลาสสิกมาเป็นแจ๊ส มันมีความยากง่ายยังไงอะครับแล้วก็การเรียนดนตรีเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงกับเรานะแล้วก็มีความประทับใจอะไรบ้างในช่วงประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราเรียนดนตรีครับ
ก็จริงๆ ที่เรียนมาก็อย่างที่บอกก็คือหนูมีการเปลี่ยนมาเล่นแจ๊สใช่ไหมคะก็ในช่วงแรกๆอะค่ะก็อาจจะต้องปรับตัวนิดหนึ่งในส่วนของพื้นฐานของแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันก็ค่อนข้างแตกต่างจากคลาสสิกก็ช่วงแรกๆก็จะอาจจะต้องปรับตัวแต่พอเราปรับตัวได้แล้วอะค่ะ
อืมครับ
มันก็เหมือนแบบเราเปลี่ยนโลกเลยค่ะมันพอเรามาเรียนรู้ในแบบของแจ๊สอะค่ะมันมีเสน่ห์ของตัวมันแล้วก็รู้สึกว่าพอเรา ได้เรียนมาเรื่อยๆอะค่ะเราสามารถเอาไปปรับใช้กับ สิ่งต่างๆได้คือไม่จำเป็นจะต้องเล่นแค่แจ๊สอย่างเดียวอย่างหนูเรียนแจ๊สมาเราสามารถเอาความรู้ของแจ๊สอะมาประยุกต์กับ
อืม
เพลงป๊อปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันมีประโยชน์มากๆคือเดี๋ยวนี้คนก็อาจจะฟังแบบป๊อปกันเราก็ใส่ความเป็นกลิ่นแจ๊สเพื่อที่ว่า
อาครับ อาครับ
เป็นการผสมผสานน่ะค่ะซึ่งมันก็ค่อนข้างลงตัวแล้วการที่เรามาเรียนในส่วนเนี้ยทำให้เรา
อืม
สามารถทำสิ่งใหม่ๆได้เพิ่มมากขึ้น มันก็เป็นเหมือนเป็นทางเลือกของเราในอนาคตว่าแบบเราสามารถแบบมีทางเลือกในการเลือกสายอาชีพได้แบบกว้างมากขึ้นน่ะค่ะแล้วก็
อืม
คืออย่างความประทับใจเลยสำหรับตัวหนูก็คือพอหนูได้เรียนอย่างเทคโนโลยีดนตรีใช่ไหมคะรวมถึงเรียนแจ๊สอะหนูเอามาประยุกต์ใช้กับการทำเพลงตัวเองอะค่ะ
อาครับ
ใช่ก็พอหนูก็เอาทั้งความเป็นแจ๊สอะค่ะมาผสมในเพลงตัวเองด้วยรวมถึงใช้ความรู้ในส่วนของแบบเทคโนโลยีดนตรีอะค่ะก็คือ ทำเพลงด้วยตัวเองแบบในทุกๆส่วนเลยอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
รู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจที่สามารถ สร้างสรรค์ผลงานออกมาด้วยตัวเองได้แบบ 100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าการเรียนดนตรีมันบางคนอย่างผู้ใหญ่บางคนอาจจะคิดว่า เรียนดนตรีมันค่อนข้างจะไร้สาระหรือเปล่าหรือว่าแบบมันก็แค่แบบเอาไปเล่นกลางคืนแค่นี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆคือ
ครับ
งานหรือว่าในชีวิตประจำวันดนตรีเป็นอะไรที่เราอยู่กับมันตลอดอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นวงการหนังวงการโฆษณาหรือ
อืม อาใช่ครับ
ทั่วไปคือมีดนตรีอยู่ทุกที่อะค่ะก็คืออาจจะ
ใช่
อยากจะบอกว่ามันดนตรีเป็นสิ่งสำคัญในทุกๆส่วนแล้วก็ คิดว่าการที่เราเรียนเนี้ยแบบเรามีทางเลือกเยอะมากในการที่เราจะหาอาชีพไม่จำเป็นจะต้องแค่เล่นดนตรีแค่เป็นแบบนักดนตรีอย่างเดียวเราสามารถสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้เยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาครับ ครับ ครับก็อย่างที่เห็นนะครับที่น้องมิลลี่เล่าให้ฟังนะการเรียนดนตรีเนี่ยครับมันก็ทำให้เรามีความเปิดกว้างมากขึ้นใจกว้างมากขึ้นนะครับสามารถเรียนรู้สไตล์ต่างๆได้นะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยในการสร้างทักษะในการแสดงออกเนาะแล้วที่สำคัญเนี่ยครับก็คือ เปิดโอกาสในการเลือกอาชีพในอนาคตว่ามีความหลากหลายมีทักษะหลากหลายนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยครับเราจะมาติดตามน้องมิลลี่กันต่อว่า แล้วเส้นทางของการก้าวเข้าไปสู่การเป็นศิลปินนะครับจะมีอะไรบ้างพบกันใหม่คราวหน้าครับ
ช่วง Better to Know.
คนเราเนี่ยหาให้เจอค่ะว่าเราชอบอะไรนะคะ อย่างเช่นเรื่องราวของดนตรี คุณก็อาจจะลองเรียนไปเรื่อยๆ เครื่องนั้นเครื่องนี้เจอในสิ่งที่ชอบฝึกฝนให้มันเชี่ยวชาญไม่แน่ นอกจากมันจะให้ความสุขแล้วเนี่ยมันอาจจะสร้างรายได้ เพราะว่ากลายมาเป็นอาชีพของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะ พักสั้นๆ ช่วงหน้าเรามีเรื่องราวดีๆ มาเสริมสร้างพลังบวกให้กับคุณกับแขกรับเชิญของแนนในวันนี้จะเป็นใครเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ